สบายดีจะพอไป
เอ้าเฮ็ดอะไรดิ
เบิ้งเบิ้งอย่าอย่าความ
ฮะ
ลานที่ถามหาคน คนหาบ่เห็นเลยเลยที่ถาม
เออทำไม่ได้ลูกเอ้ย
นี่นี่นี่เคยเห็นบ่ผู้นี้ เด้อ
เขาย่านได้
บ่ยานนี่นะลานที่ถามหาคน คนบ่เห็นพี่น้อง พี่น้องเพิ่น เพิ่นหาบ่เห็นนี่นะคนนี่ แม่เคยเห็นบ่ เพราะว่าเพิ่นย่างตามทางนี่นะ
บ่
ไม่เท่าจะไปน้ำงัวบ่
บ่ไปเฮือนลานนี่
เอออย่าย่านก็อย่า
โอ้
ไปมาตามหาคน
อันนี้บ่ก็ว่าบ้านนะแพกหั่น
บ่แม่นบ้านนา
บ้านน่ะ
บ้านนาแพกก็มีบ่คนหาบ่เห็น
ไม่ว่าเขาว่านี่เขาจะมาหักว่านิดน้อย
เด็กน้อยบ่หาบ่เห็น
อืม
บ่แม่นผู้นี้น่ะผู้ใหญ่ผู้นี้
อืม ถ้าบ้านไหนนี่
ไทยบ้านพูนทางลาวเทิงผู้ทางจุดสุ่มผู้
เออบ่เคยเห็นเลยเอ้ย
บ่เคยเห็นบ่
เออ
เจ้าอย่าย่านก็ย่านค่อยนี่ เจ้าย่านค่อยบ่กินนี่
เออ
ย่านในช้างว่าแขกหัวโลนบ่
บ่ละย่านคือเขาเว่าแล้วจับขึ้นรถขึ้นล่างแล้วแม่ย่านลูกเอ้ยบ่แม่นหยังดอก
ว่าโจร เอ้ยรถจักรไปจับ <laughs> มีบ่ไปนะ
เอารถจักรก็ เห็นบ่ชุก่อนก็เขายังเว้าอยู่
บ่แม่บ่เห็นเนาะบ่เฒ่าแม่เฒ่า
หืม
เออ
ไปทำเขาอยู่เฮือนแคมทางนี่ขอปัดอยู่เฮือนในทางชีนะเออ
มันบ่เออย่านย่านย่านแคมทางเลยเห็นเนาะ
เออแม่ย่านได้หันเห็นคือความทางหัน
ย่านโอ้ยขอโทษหลายๆเด้อแม่เฒ่าอ่ะอ่ะขอโทษ
เออ เช่นหมด
เด้อเด้อขอโทษเด้อขอโทษ
เออ
โอ้ความทางมาเฮาก็บ่ได้เว้าแฮงได้พี่น้องแต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นย่าน
ขอย่านลูกเอ้ยย่าน
เด้อเด้อขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ ฮะ สบายดีเด้อพี่น้องเนาะสบายดีมาต่อกันเลยพี่น้องตามภารกิจตามหานางใบ พี่น้องเอ๋ยมากลางทางแล้วจะหิวข้าวพอดีมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาว่าจะไปกินข้าวก่อนแล้วก็จะไปตามตามหาไปเลยพี่น้องถามคนไปนำหั่นแหละมัน ค่อนข้างจะยากเด้พี่น้องเนาะรูปประพันธ์สันฐานเฮาก็เอารูปให้เพิ่นเบิ่งแหละคนเฮาน่ะเพื่อสิจดจำกันบ่ได้ง่าย แบบชาวบ้านเพิ่นก็เห็นคนย่างตามทางก็บ่มีไผไปย่างไปเบิ่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าย่างไปซื่อๆมีแต่ว่าถ้าเบิ่งนำกันว่าสิเห็นหรือบ่เห็น ถ้า เอฟ ซี ว่าอยากให้ไปดูหมอดูก็สิไปดูหมอดูได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเราต้องตามหาเบิ่งก่อนทางพุ่นทาง เบาทีมงานเบาพรก็จักจะเพิ่นตามหาคือกันบ่จักอยู่ทางเทิงนะพี่น้องเอ้ย เห็นชาวใบแล้วไปแบบ อันนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทางแม่เพิ่นอยู่พุ่นก็น่าจะเป็นห่วงคือกันนั่นล่ะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้เว้าว่าทางนั้นบ่เป็นห่วงทางนี้บ่เป็นห่วงหรอกเป็นห่วงเบิดซุคนแหละ เว้าอีหลีว่าเพราะว่าเราบ่เต็มย้อนได้ลูกได้เต้าไปซั่นเนาะไปพี่น้องไป ตามหาเราต่อเนาะ มาฮอดตลาดริมทางพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ตอนนี้อยู่ตลาดริมทาง
สบายดีพี่น้อง
อยากเข้าเลย
พ่อกับพ่อน้องแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ตลาด อาหารแบบว่า ฟุดฟุดฟุดพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เนาะ หมากยังเบาลิ
หมากลิ้นไม้
บ้านเจ้านี่เด็ไม้
ลิ้นไม้อืม
คือกันเนาะ
หอยปัง
ผมผมนี่นะผู้ใดมักขมนี่นะ เป็นไดถามแม่ค้าเพิ่นเป็นไดนี่
เอาซีรีส์ป่ะ
นี่นะเขาถามบ่แสเลยนี่
แม่ค้าถามเนี่ย
ขอถามแน่
เจ้าเคยเห็นคนย่างบ่ คนผู้นี้
สาวข้างมาเบิ่งอยู่เห็น
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนี่ย
เราย่างมาตั้งแต่ดงเห็นผู้
บ่เห็นนั่นล่ะ
เราเลยบ่เห็นเลยผัว
บ่เห็นหลาย
บ่เคยเห็นเนาะ
ผัวเราล่ะ
ฮะ
ให้ห้องท้องแตกอยู่
เอ
เออบ่เห็นหลาย
อ
เออ
หอยบ่ซื้อบ่
คนคือบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะอยู่นี่นะ
คนบ่หลายปานใด เป็นตอนเที่ยงบ่
ทางพุ่นและหลายกว่า
ตอนตอนตอนแลงโอ้มีหวายอีกได้พี่น้องกัน
อืม เออ
ผู้ใดมักผมมักแดง
ทงเท่าใดนะหอยนะ
ถุงสิบพัน
หอยอีช่างนี่
หอยปากกว้าง
บ่แม่นดอกหอยปลากั้งที่ใหญ่
มันมีหน่วยใหญ่กว่าหน่วยน้อย
แม่ค้าก็
ก็หาก็ได้
สามทงเช้าห้า
บ่เอาซอยเอาไปมาให้แน่
ข่อยบ่มีมือถือไว้ไว้ข่อยกลับมาข่อยสิซื้อเด้อข่อยสิซื้อน้ำก็จะบ่ทันไปใช้เด้อ กลับมาจึงสิซื้อช่อยเนาะพ่อแพทย์
โดยอ้อยอิหยังน่ะ
ไผไปผู้พ่อแพทย์
ไผ
ไปผู้
เออโอ้ยเพิ่นเมื่อบ้านเพิ่น
แม่ค้าบ่
แม่ค้าแม่ค้า
นี่มักซีรีนี่ซื้อชูกินนะพ่อแพทย์ ซีรีจีนี่หน่วยเลยนี่
หน่วยก็ได้
ถุงสิบพัน
ฮะ
สิบพัน
ซื้อซีรีกินก็ค่อย
ของสิบพันมักสลี
เฮ้ยนี่
เอาเบิดว่าลดให้อยู่สามถุงเศร้าห้าก็ได้
บ่บ่แล้วที่เอา สองหน่วยแล้ว
ถุงเดียว
สองคน
อ่าโอเคเอาถุงใดก็ได้บ่
อ่า เออ จีละเนาะ
แต่ แม่น
อิ
กินได้เลย
มักตัวต้มก็ได้
หยังซะนี่มันหยังอันนี้คุ
เลือกตัวต้มบ่พ่อแพทย์
โอ้กบ
ตัวต้มก็ได้หลาย
พ่อแพทย์
ฮะ
ค่ะน้อย
ตัวต้มหรือตัวจี้
แล้วแต่เจ้า
แล้วแต่ เลือกเอานี่เด้เด้
ข้อยคือบ่อยากสาลีปานใดเอาโลด
พี่พี่พี่ ลูกกบได้
ตัวจี้เนาะ
เออตอนนั้นล่ะ
กบน้อยนี่กันสิขาย
โอ้
กบน้อย
ขายได้ได้กลมหน่อย
ห้าสิบบ่นิ้ง
คู่นี่ห้าสิบบ่
แม่นเบิดนี่ห้าสิบ
เออขากลับมากันวันนั้นข่อยสิซื้อบ่
ทั้งนี่หันเจ็ดสิบบ่นิ้ง
แม่นซื้อมานั่นไว้
ในทั้งนี่เจ็ดสิบบ่ อันนี้เจ็ดสิบ
เออได้หลายได้อฮะไปเยื่องไม่ได้มานปานนี้เลย
แม่น
แม่น
ซื้อเอาโลดล่ะมันง่าย
ขอบคุณขอบคุณ กินหมักนี่ก็ หิวข้าวแห้ง พี่น้องค่อยหิวข้าวแห้งบ่เห็นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ อ่าดีโต เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยเนาะเออ มาแล้วบ่อาหารเจ้า
โดย
เอ้าคือบ่มีไข่วะ
บ่ได้ใช้เนาะบ่ได้บอกเพิ่นเด้เราบ่ได้สั่งว่า
เอ อ สงสารนางใบจะกินหยังแต่ละมื้อผลก็ตกอีก
แม่น
จักเราไปอยู่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
หรือว่าเราต้องไปเบิ่งก่อนเราตามเบิ่งกะว่าชุดชุดชุดคู่นะเฮาก่อนเราจะไปพึ่งหมอดูหมอเดาเด้อบาดนี่
แม่น ไปตามอีกก่อนจั่งไปพึ่งเพิ่นเนาะ
แล้วจังตามเบิ่งหมอดูหมอเดาเนาะ
แม่น
ว่าจะเป็นจั่งใดหั้นนะ
ว่าอยู่ไสจุดใดอยู่ทิศใดทิศใดของ อ่า
ของเขตนี้เนาะ
<laughs> ของเขตนี้จั่งสิตามหาถูกเดะ
คันเฮา คันเฮาสิไปเบิ่งหมอดูหมอเดาเฮาสิไปเบิ่งทางใดน่ะ
ก็ตามที่พ่อลุงเพิ่น
แนะนำบะ
แนะนำมาบ้านกุด
กะโซเนาะ
กุดกะโซ
เออบ้านกะโซเซ่พี่น้องเนาะ
แม่น ว่าเด็ดว่าซั้น ถ้าลงไปพู้นแม่นบ้านโพนมะยะว่าซั้น
อ๋อ
ตามที่เพิ่นว่าเนาะ
มีแต่ว่าพังเบิ่งเนาะ
แม่น หรือว่าเจ้าสิไปให้ตู้ก้อนบ่
บ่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 
<laughs>
บ่แม่นได้ว่าบ่เชื่อแล้วน่ะญาติ เอฟ ซี น่ะบ่เชื่อ
ย้าน เอฟ ซี บ่เชื่อ
ตู้ก้อนเพราะว่าเราเป็นคนจังซั่นเนาะ
แม่น
เราก็ได้อีหลีอยู่แต่ว่าย้านความน่าเชื่อถือเราหั้นนะ
แม่นแม่น
กับเอฟ ซี นี่
ย้าน เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นนำเนาะ ย้านบ่พร้อมนำ
แม่นแม่นแม่น
เอ้าข้อยสิลงมือก่อนเด้อจ้ะเด้อ
เออจัดรถจัดรถ
กินนำกันบ่มา
พอแล้วน่ะข้อยก็มี
ทางเจ้าก็มาแล้วเนาะ
อืมอ่า
ตัวนี้ได้หมูสับ
<laughs>
โอ้
โอ้ย
ข้าวแผ่นน้อยกินของข้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
กินแล้วกินแล้ว เนื้อน่ะเนาะ อืม
งัวงัว
ถามแม่ว่าตัวนั้นหมูสับก็เลยเอา
อืม ครับเออ เสียดายแต่บ่ได้ใช้ใกล้ๆเนาะ
แซ่บๆแม่น
ได้บ่
แม่น
อืมอ่ะกินแล้วจังลุย
เขาเจ้าบ่ถามข้อยนำกินนี่หมดครึ่งจานข้อย
อืม
<laughs>
เอาลุยก่อนพี่น้องลงมือก่อนเด้อ
หิวแรงเด้ เอารูปมาถามเลย
อือ
อ้าว
ลูกสาวแล้วเนี่ยบ่
แม่น
เราอยู่นั่นบ่ไปไปถามเจ้าน่ะ
ไป เราลองไปถามเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เอานี่ เอานี่ตามเราไป
ไปนำกันได้พอดี
นี่เด้บ่ได้สินั่งท่า
กดอันนี้ก่อนพี่น้องเนาะ
กินข้าวพี่น้องเนาะแวะกินข้าวเช้านี้บ่ได้กินข้าวเช้าเช้านี้
เป็นใด อิ่มบ่ ไคแน่บ่บัดนี้
ใครได้ล่ะบ่สั้นนะ
บ่สั่น
แม่น
กินนี่จนสั่นเนาะ
สั้นๆยอกๆยอกๆก่อนแล้วมันบ่ายสองแล้วเด้
โอ้
เนาะ
โดย
แต่ว่าเขาอยากเข้า
อยากเข้า เอ้าพี่น้อง
ไว้ไปทำเจ้าของห้านพอดีเทื่อนึงเด้อเจ้า
เดี๋ยวสิไปถาม
ให้บ่าวแพทย์น้อยไปถามเจ้าของห้านพอดีพี่น้อง
อ่า ทางเจ้าของร้านเพิ่นอีกเนาะ ก็คือแม่เพิ่นว่า ปกติก็ทางลูกสาวเพิ่นอยู่ร้านประจำว่าซั้นเนาะ บางทีอาจจะบ่แน่เดะพี่น้อง เพราะว่าน่ะก็สติสตังค์บ่ค่อยดี บางทีอาจจะหิวข้าวหิวน้ำหรือว่าแวะเข้ามาร้านอาหารเพิ่นก็เป็นได้เนาะ
อ่า
เดี๋ยวเราสิถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะถามไปเรื่อยๆ
ประมาทบ่ได้
ประมาทบ่ได้เดะ บางเทื่อเพิ่นแวะเข้ามา พี่น้อง โอเค มา เนาะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวสิขอถามแน่ เคยเห็นผู้หญิงคนนี้บ่ บ่เคยเห็นบ่ แค่ว่าเพิ่นเลาะมาแถวนี้นะเพิ่นสติสตางค์บ่ค่อยดีปานใด บ่เคยเห็นเลย
ใช้ผู้ใดวะ
นี่น่ะ เคยเห็นบ่ เคยเลย
ญาติเรามาขอกิน
ยังบ่เห็นพี่น้องเนาะ
ไปเดินทางต่อ ใส่ไว้ด้วยชุดล่อปะ
แม่นสิริบอกได้เดี๋ยวนี้นะ โทรศัพท์เขาบ่ได้ธรรมดา
ฝนตกช่วงที่เปื้อนครับ เบียร์ก็มีพอแพทย์เลยนะ เดินทางต่อไปพี่น้องเอ๋ยเนาะ จนกว่าจะค่ำนะครับ ไปลง ลงถามปัด ครูบาเพิ่น ญาติเรา มาแวะกินข้าวนะ ครูบาเพิ่นบ่อยู่ที่ บ่เห็นครูบา บ่เห็นครูบาได้บ่แพทย์ บ่เห็นเพิ่น ทูทีเด้อ บ่เห็นพี่น้องคันเฮาเห็น เห็นคนเฮาจังถามว่าย่านเพิ่น สมาธิสมาธิ เพิ่นสมาธิเฮาก็บ่กล้ารบกวนเพิ่นนะ ไปไปต่อพี่น้อง โอ้เดี๋ยวรถมันแซงมาวันนี้เราได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ เปิดไฟเลี้ยวไฟหน้าได้ ปกตินี่คนนี่มักนอนตูบไปเลย เด้ จำ นั่นไปแล้วพี่น้องจักเราอยู่บ้านหรือว่าเราอยู่แบบ อยู่ป่าบ่หรือว่าอยู่ไสหั้นน่ะเรา บ่มีจุดหมายเลยในการตาม ยากบ่นี้ ยากบ่นี้ จุดหมายปลายทางว่าซั่นซะ ย้านเราค้างอยู่ตามทางตามหยังหั้นนะ บางท่านว่าไร้สาระแท้ก็มันบ่จักความเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย ตามหาก็ได้ตามหาเขาก็ได้ตามหาแบบนี้แหละ เห็นเถียงคนใกล้ทางไหนเขาก็ถาม เห็นร้านค้าเขาก็แวะถามซื้อน้ำซื้อในก็ได้ คนย่างเนาะพี่น้องเนาะบ่คือเลยคน อาจจะวังทองนี่ เข้าสู่เมืองอาจจะวังทองเลย อืม ต้องถามร้านค้าเพิ่น เพราะว่าเราเห็นคนเราจึงแวะถามเด้ บ่เห็นเราบ่จักความแวะถามคือกัน จักหมู่บ้านหยังแถวนี้พี่น้องเอ้ย เอ้า ลง เส้นทางยาวไกลขนาด เส้นทางยาวไกล น้องแคมทางอันเงียบเหงา คนก็ตกหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะถ้าเทิดน่ะย่านนางใบน่ะคือสั่น ทั่วมากคือนางใบคือสั่นล่ะแล้วบ่จักความสิอยู่คันบ่เห็นเมียเราเว้า อืม ไอ้ตู้จะไปใช้ สบายดีเดี๋ยวพ่อไป
เอ้าเฮ็ดอะไรดิ
เบิ้งเบิ้งอย่าอย่าความ
ฮะ
ลานที่ถามหาคน คนหาบ่เห็นเลยเลยที่ถาม
เออทำไม่ได้ลูกเอ้ย
นี่นี่นี่เคยเห็นบ่ผู้นี้ เด้อ
เขาย่านได้
บ่ยานนี่นะลานที่ถามหาคน คนบ่เห็นพี่น้อง พี่น้องเพิ่น เพิ่นหาบ่เห็นนี่นะคนนี่ แม่เคยเห็นบ่ เพราะว่าเพิ่นย่างตามทางนี่นะ
บ่
ไม่เท่าจะไปน้ำงัวบ่
บ่ไปเฮือนลานนี่
เอออย่าย่านก็อย่า
โอ้
ไปมาตามหาคน
อันนี้บ่ก็ว่าบ้านนะแพกหั่น
บ่แม่นบ้านนา
บ้านนะ
บ้านนาแพกก็มีบ่คนหาบ่เห็น
ไม่ว่าเขาว่านี่เขาจะมาหักว่าเด็กน้อย
เด็กน้อยบ่หาบ่เห็น
อืม
บ่แม่นผู้นี้น่ะผู้ใหญ่ผู้นี้
อืม ถ้าบ้านไหนนี่
ไทยบ้านพูนทางลาวเทิงผู้ทางจุดสุ่มผู้
เออบ่เคยเห็นเลยเอ้ย
บ่เคยเห็นบ่
เออ
เจ้าอย่าย่านก็ย่าค่อยนี่เจ้าย่านค่อยบ่กินนี่
เออ
ย่านในช้างว่าแขกหัวโลนบ่
บ่ละย่านคือเขาเว่าแล้วจับขึ้นรถขึ้นล่างแล้วแม่ย่านลูกเอ้ยบ่แม่นหยังดอก
ว่าโจร เอ้ยรถจักรไปจับ
เอารถจักรก็
<laughs> มีบ่ไปนะ
เห็นบ่ชื่อก่อนก็เขายังเว้าอยู่
บ่แม่บ่เห็นเนาะบ่เฒ่าแม่เฒ่า
หืม
เออ
ไปทำเขาอยู่เฮือนแคมทางนี่ขอยไปอยู่เฮือนในทางสินะอือ
มันบ่เออย่านย่านย่านแคมทางเลยเห็นเนาะ
เออแม่ย่านได้หันเห็นที่ความทางหัน
ย่าน โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อแม่เฒ่าอ่ะอ่ะขอโทษ
เออ เช่นหมด
เด้อเด้อขอโทษเด้อขอโทษ
เออ
โอ้ความทางมาเฮาก็บ่ได้เว้าแฮงได้พี่น้องแต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นย่าน
ขอย่านลูกเอ้ยย่าน
เด้อเด้อขอโทษหลายๆขอโทษหลายๆ แม่เฒ่าย่านเรา
อันนั้นทำเขาเฮือนแคมทาง
เกือบหัวใจวายพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าเกือบ เกือบหัวใจวาย ไปต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เฒ่าเกือบหัวใจวาย เบาลี่ก็บ่ขึ้นไปแล้วที่ญาติเนาะจอดจอดรถละเอิ้นเบาลี่ก็ เอิ้นล่ะแม่เฒ่าอย่าพาไปหาเพิ่น เพิ่นจะอยากแล่นได้บัดนี่ โอ้เกือบเกือบเกือบ เราบ่ฮู้เรื่องหั้นนะ ไป ไปต่อกันเนาะ ต่อน้องแพทย์ค่ะ เบาะแสคนหายมันบ่ได้แม่นง่ายๆใดพี่น้องเอ้ย หลายหม้องหลายบ่อนใด เอาโอเคพี่น้องเนาะ ก็ลีกา ขี่ไปเรื่อยๆแหละมึง หาพอแพทย์ก่อน ขี่ไปเรื่อยๆไปพุ่นละ อ้อ เกือบพี่น้องเนาะเกือบหัวใจวาย แม่เฒ่าเพิ่นเกือบหัวใจวายทีนี่ จักเพิ่นเป็นจังไดเพิ่นจังย้านคนเพิ่นว่าอยู่บ้านนาแพกก็มีคนหายเพิ่นว่าเนาะ บ้านนาแพกอยู่พุ่นเนาะเออบ้านน้องต้าเด้บ้านนานาแพกนี่ คนหายบ่ต่างกับสาวใบดอก อันนี้ก็จักสิเห็นหรือบ่เด้อพี่น้องเนาะบ่เห็นก็ ว่ากันบ่เห็นก็ให้ กำลังใจกันเด้อพี่น้องเนาะอย่าไป คอมเมนต์ด่ากัน เห็นหรือบ่เห็นก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ลิขอตัวก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องลุ้นน้ำกันว่าสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง จังใดก็ เอาพี่น้องรถนะสบายดี